ตั้งแต่เบรกแรกเราบอกว่าต่างชาติคือแรงส่งสำคัญเลยละกับการที่โอนกรรมสิทธิ์การซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการดูตัวเลขสถานการณ์กันหน่อยครับว่าการโอนกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียมของต่างชาติในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ตัวเลขเป็นยังไงบ้างตัวเลขจากทางศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์บอกว่าไตรมาสแรกนะครับต่างชาติเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเป็นตัวเลขประมาณ
ใช่ค่ะ
3,775 หน่วยดูในแง่จำนวนหน่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง79%ครับส่วนในแง่มูลค่า 17,128 ล้านบาทอันนี้เพิ่มขึ้นถึง68%ตัวเลขเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับลงลึกไปปรากฏว่าชาวจีนยังคงเป็นคนซื้อและมีการโอนกรรมสิทธิ์มากที่สุดประมาณ 1,700 กว่าหน่วยด้วยกันนะครับคิดเป็นสัดส่วน46%ของจำนวนหน่วยที่มีการขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับต่างชาติทั้งหมดตัวมูลค่าประมาณ 8,100 กว่าล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ48%ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อยๆกลับมาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ตอนนั้นได้รับผลกระทบไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับส่วนชาติอื่นๆต้องบอกว่ารัสเซียเมียนมาอินเดียก็เป็นกลุ่มที่ซื้อแล้วก็โอนคอนโดมิเนียมอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วนะครับตอนนี้แสดงให้เห็นว่า คอนโดมิเนียมบ้านเรายังมีกำลังซื้อและความต้องการจากนักลงทุนต่างชาติอย่างต่อเนื่องไตรมาสแรกเราจะพบว่ามีคอนโดมิเนียมที่เปิดตัวจำหน่ายใหม่เนี่ยประมาณ 7,260 หน่วยด้วยกันจำนวนหน่วยลดลงไปถึง60%นะครับถ้าต้องการจะให้ตลาดนี้ยังขยายตัวก็เราต้องไปพึ่งต่างชาติเพราะมาตัวเลขเมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่าต่างชาติยังคงมีความต้องการอสังหาริมทรัพย์บ้านเราก็เลยตามมาด้วยข้อเสนอให้รัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาอยากให้ขยายเรื่องวีซ่าให้ต่างชาติเขาสามารถอยู่ในประเทศไทยได้นานขึ้นเป็น 1-2 ปีขยายสัดส่วนการถือครองอสังหาริมทรัพย์ของต่างชาติได้มากขึ้นจาก49%แต่เลือกเป็นเฉพาะบางพื้นที่ที่เป็นที่นิยมมากๆยกตัวอย่างเช่นภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าขยายได้เชื่อว่าจะมีส่วนทำให้อสังหาริมทรัพย์บ้านเราเติบโตมีโอกาสสดใสมากขึ้นแน่ๆครับ
ขณะที่ CBRE นะคะเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์และด้านการลงทุนระดับโลกบอกข้อมูลที่น่าสนใจว่าขณะนี้เขาพบว่าชาวต่างชาติกลับมาให้ความสนใจซื้อที่พักอาศัยแต่เป็นที่พักอาศัยระดับลักชัวรี่ในประเทศไทยนะคะทั้งรูปแบบที่เป็นคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านพักตากอากาศตั้งแต่เริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาในบ้านเรานะคะเมื่อปี 2565 จนถึงปัจจุบันเขาพบว่ายอดขายผ่าน CBRE พุ่งขึ้นถึงประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะคุณอาทิตยาเกษมลาวันเป็นหัวหน้าแผนกนะคะซื้อขายโครงการที่พักอาศัย CBRE ประเทศไทยให้ข้อมูลว่าตั้งแต่ปี 2565 ที่ผ่านมาค่ะเริ่มมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเรานะคะจนถึงปัจจุบันจำนวนนักท่องเที่ยวดูปีที่แล้วก่อน 11 ล้าน2แสนคนส่วนใหญ่ก็มาจากเอเชียนะคะประมาณ64%รองลงมาก็จะเป็นยุโรปค่ะเป็นอเมริกาเหนือแล้วก็ตามมาด้วยตะวันออกกลาง การกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติมีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งเลยต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์ของบ้านเรา แล้วมันก็สอดคล้องกับ demand หรือความต้องการของต่างชาติ ที่ต้องการที่พักอาศัยในประเทศไทยที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลของโครงการที่ CBRE เขาเป็นตัวแทนของการให้บริการด้านการตลาดและการขายเนี่ยนะคะ พบว่าส่วนใหญ่ลูกค้าต่างชาติเขาจะสนใจตลาดระดับ Luxury นะคะ ก็คือระดับบนขึ้นไปค่ะ ผู้สนใจซื้อโครงการที่พักอาศัยจาก CBRE ข้อมูลตั้งแต่ปี 2565 นะคะ ถึงต้นปี 2566 เป็นกลุ่มคนไทยเนี่ยประมาณ89%ชาวต่างชาติ11%ค่ะ ซึ่งถ้าไปดูเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ เขาเปรียบเทียบข้อมูลค่ะ ปี 2565 2564 พบว่าลูกค้าต่างชาติเข้ามาซื้อโครงการคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นถึง 383% เยอะมากๆค่ะ
อันนั้นคอนโดมิเนียมนะส่วนถ้าเป็นบ้านครับปรากฏว่าก็แตกต่างตัวเลขก็น่าสนใจเหมือนกันนะคือลูกค้าต่างชาติที่มองหาทั้งคอนโดมิเนียมและบ้านส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าในแถบเอเชียครับจีนฮ่องกงไต้หวันเมียนมาสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับและกลุ่มนี้ก็ซื้อที่เป็นบ้านเพิ่มมากขึ้นถึงประมาณ
ใช่ค่ะ
233% เลยทีเดียวนะครับคนที่เป็นคนต่างชาติที่ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อมูลพบด้วยว่าลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยกลับมาให้ความสนใจในการซื้อบ้านพักตากอากาศวิลล่าตากอากาศอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้หายไปพอสมควรลูกค้ากลุ่มนี้ที่กลับมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งยุโรปครับรัสเซียอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีอย่างนี้เป็นต้น ลงลึกไปพฤติกรรมของคนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วซื้ออสังหาริมทรัพย์ในบ้านเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงครับส่วนใหญ่ถ้าซื้อคอนโดมิเนียมวงเงินราคาที่เขาซื้อตั้งแต่15ถึง30ล้านบาทแล้วก็ต้องการคอนโดมิเนียมที่อยู่ทำเลแบบกลางใจเมืองทำเลทองเลยนะครับย่านธุรกิจสีลมสาทรลุมพินีสุขุมวิทปทุมวันอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็ไปออกไปแถวคอนโดมิเนียมที่เป็น ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองสูงถึง87%ถ้าเป็นบ้านลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่จะมีงบประมาณสัก50จนถึง80ล้านบาทโดยเฉพาะแถวแถวกลางเมืองกรุงเทพตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองประมาณ85%ถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศก็จะซื้อในราคา15ถึง30ล้านบาทสนใจทำเลภูเก็ตแล้วก็หัวหินกลุ่มนี้ก็ซื้ออยู่เอง71%เหมือนกันครับ
มาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากทาง CBRE เขาพบว่าผู้ซื้อที่เป็นต่างชาติชาวเมียนมา คือชื่อของเมียนมามาแรงมากๆนะคะ สนใจแล้วก็เข้ามาหาซื้อที่อยู่อาศัยประเภท Luxury ในบ้านเราค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะมีชาวเมียนมาหลายรายเข้ามาทำสัญญาในการซื้อโครงการกับ CBRE นะคะระดับราคามีตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปจนถึงมากกว่า 100 ล้านบาทค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ที่เมียนมาเอง อาศัยอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ จุดประสงค์ในการซื้อคือซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองถึง91%เลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าชาวเมียนมาส่วนใหญ่ต้องการซื้อคอนโดมิเนียมประเภท Luxury นะคะ ก็คือมีตั้งแต่ 2 ห้องนอนขึ้นไปในระดับราคาในช่วง 15-30 ล้านบาท มองหาคอนโดมิเนียมในพื้นที่ลุมพินีแล้วก็สุขุมวิทซะเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่โครงการบ้านก็จะมองบ้านที่มีขนาด 4 ห้องนอนเป็นต้นไปนะคะ ในทำเลกรุงเทพตะวันออกหรือไม่ก็ใจกลางเมืองค่ะ ขณะที่กลุ่มของชาวจีนอันนี้เป็นกลุ่มหลักอยู่แล้วนะคะของชาวต่างชาติที่เข้ามาซื้อที่อยู่อาศัยในบ้านเรา ก็ยังเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองนะคะ โดยข้อมูลจาก Beyond 360 Property บอกว่า ปี 2565 ไทยเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 ของชาวจีนนะคะ ที่ต้องการจะเข้ามาหาซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นรองเพียงออสเตรเลียแคนาดา แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ
ก็ชาวต่างชาติคือคนจีนยังคงเป็นกลุ่มที่ต้องการซื้อที่พักอาศัยในประเทศไทยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับทั้งในแง่ที่เป็น luxury ด้วยแล้วก็ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองเป็นหลักและไม่ใช่แค่นอกเหนือจากบ้านและคอนโดมิเนียมเท่านั้นนะครับมีข้อมูลว่าอาคารสำนักงานก็มีความสนใจเพิ่มมากขึ้นจากนักลงทุนชาวจีนด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างไนท์แฟรงค์ประเทศไทยก็ออกมาบอกนะคะว่าปีนี้กลุ่มอาคารสำนักงานได้รับความนิยมมาก เพราะว่าคนก็กลับมาทำงานแบบออฟฟิศมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชาวจีนเนี่ยต้องการเข้ามาเช่าแล้วก็ซื้อนะคะประเภทอาคารสำนักงานเพื่อทำธุรกิจ โดยเฉพาะทำเลรัชดาพระราม 9นี่ความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แรงจูงใจที่เขาอยากจะมาซื้อในบ้านเราก็เป็นเพราะว่าถ้าเทียบค่าครองชีพระหว่างไทยกับสิงคโปร์ค่าครองชีพบ้านเราถูกกว่าค่าอาหารถูกกว่าเดินทางสะดวกสบายมากกว่านะคะดูตัวเลขเพิ่มเติมอีกสักนิดนึง supply ในส่วนของออฟฟิศที่มีเข้ามาในตลาดปีนี้มีถึง 400,000 ตารางเมตร ก็สามารถจะรองรับความต้องการของลูกค้าได้เพียงพอ ปัจจุบันลูกค้าต่างชาตินะคะมีสักประมาณ30%เป็นกลุ่มคนจีนไปแล้วประมาณ20%ที่เหลือ10%ก็เป็นสัญชาติอื่นๆไปค่ะก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ เห็นถึงแนวโน้มของธุรกิจ ทั้งในส่วนของบ้านคอนโดมิเนียม บ้านพักตากอากาศ แล้วก็ออฟฟิศด้วย ก็เป็นภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ของบ้านเราค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN16 ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ